เอามาเรื่อง2เรื่องนี้จะชื่อเรื่องว่าเด็กผู้หญิงกวักมือ ประสบการณ์เด็กผู้หญิงกวักมือเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นในเย็นวันหนึ่งของฤดูร้อนแล้วกันจะให้ตัวละครนำชื่อว่าไทสุเคะไอไทสุเคะเนี่ยมันออกไปนั่งขับรถเล่นกับเพื่อนๆ4คนโดยเพื่อน4คนเนี่ยจะมีชื่อว่า A B แล้วก็แฟนของ B ที่ชื่อว่า C แล้วก็ยูมิยูมิเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของ C คือทั้ง5คนไปขับรถเล่นด้วยกันโดยขับรถไป2คันนะโดยคันแรกคนขับจะเป็น C แล้วก็มีไทซุเคะกับ B นั่งไปด้วยส่วนคันที่2เนี่ยจะมียูมิกับคุณ A นั่งไปด้วยกันก็ขับเล่นกันไปเรื่อยๆจนเวลาผ่านไปถึงช่วงกลางดึกคือวันนั้นเป็นคืนจันทร์ดับก็คือคืนมืดอะเนาะเป็นคืนที่ร้อนอบอ้าวแล้วก็ชื้นมากๆพวกเขาแก๊งพวกเขาตัดสินใจกันว่าจะขับรถตามถนนชมวิวในจังหวัดไอจิไปเรื่อยๆกะว่าอยากจะดูทิวทัศน์ยามค่ำคืนแบบว่าใช้ชีวิต night life มากันแล้วพวกเขาก็เริ่มจากการที่ไปจอดที่ร้านสะดวกซื้อร้านหนึ่งทุกคนก็แยกย้ายไปซื้อเครื่องดื่มของกินโน่นนี่นั่นขนมขบเคี้ยวกันแล้วก็พาขับรถชมวิวต่อจนพอขับไปเรื่อยๆมันมีอยู่ช่วงหนึ่งของการขับรถละกันโดยที่คันหน้ามันเป็นรถของยูมินะและคันที่ตามหลังคือรถคันของซีของไอซี คือ A กับยูมิเป็นคนที่ไม่มี sixth sense เลยเว้ยก็คือคันนำหน้าคันยูมิกับ A ไม่มี sixth sense เลยแต่ไอไทซุเคะกับไอบีกลับเป็นคนที่มี sixth sense ที่แบบแรงมากหลังจากคันเนี้ยขับไปได้สักพักพวกเขาขับไปเจออุโมงค์อันหนึ่งที่ใหญ่มากอุโมงค์ใหญ่จนรู้สึกผิดหูผิดตาและภายในอุโมงค์มันไม่มีแสงไฟเลยเว้ยมันมองเข้าไปในอุโมงค์เห็นแต่ความมืดมิดแบบสุดลูกหูลูกตาคือเหมือนใครเอา black screen แปะพึบปิดดื้อๆเลยคือมืดไปเลยทั้งที่อุโมงค์ใหญ่มากโดยปกติอุโมงค์ที่มันใหญ่แล้วให้รถวิ่งผ่านมันจะสว่างข้างในแล้วเป็นไฟส้มๆเหมือนเวลาเราเห็นตามหนังตาม MV ตามอะไรเงี้ยพอมันยิ่งใกล้อุโมงค์รถของยูมิที่เป็นคันนำหน้าก็ชะลอความเร็วลงเรื่อยๆเว้ยจนสุดท้ายไปหยุดอยู่หน้าอุโมงค์ไอ้คันหลังที่เป็นคันของซีอะเนาะก็เลยแบบเอ๊ะอ้าวหยุดรถไหมอะทำไมไม่ไปต่อกลัวความมืดหรอเฮ้ยแต่รถเราก็มีไฟนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ไอ้ไทสเคที่นั่งอยู่ในรถของซีก็พูดแทรกมาว่าไม่รู้สิว่าคันหน้าอยู่ทำไมนะแต่บรรยากาศมันดูอึดอัดไงไม่รู้อะตัวไอบีอะที่บอกเป็นคนเซนส์แรงอีกคนหนึ่งนะเหมือนไอ้คนไทซุเคะก็บอกเออจริงรู้สึกเหมือนกันรู้สึกอึดอัดว่ะเดี๋ยวลองโทรไปถามคัน A ดูว่าหยุดทำไมเนาะก็ถามฝั่ง A นะว่าเออมีอะไรเปล่าเออหยุดทำไมอะไรเงี้ยไอ A ก็ตอบว่าไม่รู้เหมือนกันอยู่ดีๆยูมิมันก็หยุดรถอะและไอบีก็ถามต่อว่าอ้าวแล้วยูมิเป็นไงมั่งอะไอ A ก็บอกว่าไม่รู้ยูมิเอาแต่นั่งมองไปข้างหน้าไม่ขยับตัวไม่ทำอะไรเลยเอาแต่นั่งนิ่งๆอะมองไปข้างหน้าตั้งแต่เมื่อกี้ละพอจบเขาเมื่อกี้อะสปายเอตะโกนเฮ้ยแบบเหมือนตกใจอะไรบางอย่างไอบีกับไอไดซุเคะตกใจเว้ยถามอะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นไอเอบอกว่าอะไรไม่รู้อะไรไม่รู้คล้ายๆเงาสีขาวอะอยู่ในอุโมงค์อะไรไม่รู้ไอเอก็แบบโวยวายจังหวะที่เอกำลังโวยวายโทรศัพท์ให้บีฟังใช่ปะยูมิตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงแบบเย็นๆเงียบๆเลยว่าเอก็เห็นเหรอหลังจากเงียบไปนานซึ่งตอนนั้นเองอะอยู่ดีๆไอไทซุเคะกับไอบี ที่อยู่อีกคันหนึ่งนะอยู่คันด้านหลังอะรู้สึกเสียวสันหลังวาบขึ้นมาเลยเว้ยแบบแล้วลางสังหรณ์บางอย่างมันก็เหมือนทำงานรู้สึกลางไม่ดีก็เลยวิ่งลงจากรถเว้ยแล้วรีบวิ่งไปที่รถของยูมิที่เป็นคันข้างหน้าซึ่งจังหวะนั้นเองที่วิ่งไปนึกออกไหมรถข้างหลังคนที่อยู่รถคันข้างหลังลงจากรถเต็มแล้ววิ่งไปข้างหน้ายังไงมันก็ต้องเผลอมองเข้าไปในอุโมงค์เว้ยไอ้ไทซึเคะกับไอ้บีเห็นชัดมากเลยว่าในอุโมงค์มันมีเงาขาวๆอย่างที่เอพูดจริงแต่เขาไม่ได้เห็นเป็นแค่เงาขาวๆลางๆเหมือนเอกับยูมิเห็นนะเขาเห็นเป็นเด็กผู้หญิงเลยเว้ยกำลังยืนกวักมือเรียกพวกเขาเงี้ยเหมือนเรียกให้เข้าไปอ่ะไอ้บีที่วิ่งไปถึงรถของยูมิอ่ะก็ตะโกนแบบยูมิยูมิออกรถเลยตะโกนตะโกนบอกให้ยูมิแต่ยูมิไม่ขยับตัวเลยเว้ยคือยูมินั่งแบบจับพวงมาลัยเงี้ยช็อกไปเลยอ่ะคือเหมือนไม่ทำงานแล้วอ่ะแล้วพอตัวของเอที่นั่งอยู่ในรถอ่ะก็พยายามจะจับดึงมือของยูมิที่จับพวงมาลัยอยู่กระชากออกให้แบบให้ปล่อยพวงมาลัยอ่ะให้ทำอะไรสักอย่างอ่ะคือมือแขนของยูมิมันเย็นเจี๊ยบแบบเหมือนคนช็อกหมดสติเลือดไม่เดินไปแล้วอ่ะแล้วยูมิก็แบบตอบนะแต่ยังมีสตินะก็ตอบแบบมึงกูขยับไม่ได้แบบกูขยับไม่ได้อะไรเงี้ยไอเอกับไอไทซูเคะช่วยกันแกะมือยูมิจากพวงมาลัยจนสุดท้ายดึงมือออกมาได้เว้ยทั้งคู่ก็ช่วยกันอุ้มตัวยูมิไปไว้ข้างคนขับไล่เอโดดไปนั่งหลังบอกคนขับแล้วไทซูเคะก็ขึ้นรถขับแทนส่วนไอบีก็วิ่งกลับไปที่รถของซีที่อยู่ด้านหลังเว้ยแล้วก็ออกรถทันทีเลยทั้งคู่ทั้งสองคันเลยถอยรถออกมาอย่างไวเลยแล้วพุ่งไปที่ร้านสะดวกซื้อร้านเดิมที่เคยไปรวมตัวกันพอถึงร้านสะดวกซื้อทุกคนนิ่งเลยเว้ยนั่งช็อกอยู่ในรถแบบ5นาที10นาทีเลยแล้วเงียบมากไม่มีการคุยใดทั้งสิ้นเหมือนแบบทุกคนยังคงช็อกกับสิ่งที่เจออยู่ว่าสิ่งนั้นคืออะไรที่อยู่ในอุโมงค์อุโมงค์มันมืดมากทุกคนกลับเห็นเป็นเด็กคนหนึ่งโบกมือเรียกให้เข้าไปข้างในตอนที่ไม่มีไฟส่องอ่ะ พอนั่งกันได้สัก5นาที10นาทีไอ้ไทซูเคะก็เริ่มตั้งสติได้ด้วยความที่ตัวเองเป็นคน sixth sense แรงเนาะมาจะเจอบ่อยอะไรบ่อยก็ปรับตัวได้ไวคนอื่นไทซูเคะบอกทุกคนว่าสิ่งที่เขามองเห็นในอุโมงค์มันไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในโลกนี้แน่นอนเว้ยเขารับรู้ได้ด้วยสัญชาตญาณของเขาเลยว่ามันอาจจะมีอันตรายเกิดขึ้นได้แน่ๆถ้ายังอยู่ตรงนั้นอ่ะมันเลยเป็นสาเหตุที่เขาแบบรีบวิ่งพุ่งเข้าไปชาร์จคันข้างหน้าและช่วยออกมาและไอ้ไทซูเคะก็บอกทุกคนว่าวันเนี้ยแยกย้ายกลับบ้านเถอะทุกคนกลับบ้านกันเถอะรีบกลับเลยแล้วก่อนนอนเอาเกลือโรยตัวเองด้วยนะแบบโปรยใส่ตัวเองเพื่อจะแบบไล่วิญญาณไม่ดีหรือไล่สิ่งไม่ดีจากตัวอะไรเงี้ยจนคืนนั้นกลับไปนอนทุกคนก็ไม่เกิดอะไรขึ้นวันต่อมาไอตัวไทซุเคะก็โทรศัพท์ไปหาไอเอบอกเฮ้ยเอทำอะไรอยู่วะเอแบบไม่ได้ทำอะไรวะจริงปะงั้นเราลองไปที่ที่เมื่อวานเราไปกันปะหมายถึงไออุโมงค์นั้นนะอุโมงค์ที่ทุกคนเจอไอเอไม่เอาไม่ไปยังไงกูก็ไม่ไปไอไทซุเคะแบบไปเหอะมึงแป๊บเดียวกูอยากพิสูจน์อะไรบางอย่างวันเนี้ยกลางวันด้วยไม่เป็นไรหรอกมึงไม่เจ็บใจเหรอวะที่เมื่อวานเราแบบหนีหางจุกตูดอะแบบ เราไม่ได้คำตอบเลยนะเว้ยนอกจากวิ่งหนีมันอะไรเงี้ยตื้ออยู่พักหนึ่งเลยจนสุดท้ายเอก็ยอมไปก็ไปวะแม่งไอ้ไทซุเคะก็ขับรถมารับเอที่บ้านทั้งคู่ก็มุ่งหน้าไปที่อุโมงค์เดิมที่เกิดเรื่องเมื่อคืนเลยพอจังหวะใกล้ถึงอะไทซุเคะก็แบบอ่ะใกล้ถึงแล้วมึงทำใจนะเตรียมตัวนะพอไปถึงตรงบริเวณอุโมงค์ที่เป็นอุโมงค์เมื่อคืนเนี่ยเอบอกเนี่ยแหละมึงอุโมงค์น่าอยู่ตรงนี้แหละกูจำพื้นที่รอบๆได้แต่ทั้งคู่ได้แต่มองหน้ากันเว้ยว่าอุโมงค์ที่ใหญ่มากที่เคยบอกมันหายไปมันไม่มีอุโมงค์เว้ยคือทั้งสองคนมองหน้ากันแบบมั่นใจมากๆว่าเนี่ยคือจุดที่เมื่อคืนเรามาจอดรถกันเพราะว่าวิวทิวทัศน์รอบๆข้างอ่ะมันเหมือนเดิมเป๊ะเลยเว้ยแต่สิ่งเดียวที่ไม่เหมือนเดิมคืออุโมงค์มันหายไปไหนไม่รู้อะไทโซเคะลงจากรถมายืนงงอยู่พักหนึ่งว่าเกิดอะไรขึ้นวะคือจุดเนี่ยมันก็เหมือนย้อนเนาะว่าจอดตรงนี้ปั๊บเนี่ยตรงนี้คือจุดที่เห็นผู้หญิงกวักมืออุโมงค์ไปไหนอุโมงค์มันหายไปไหนวะมันกลายเป็นผนังหินเรียบๆปกติเลยพวกเขาก็เลยมองหน้ากันว่าโชคดีแค่ไหนถ้าเมื่อคืนเราแบบพยายามขับเข้าอุโมงค์ไปมันเท่ากับเราซัดผนังหินเต็มๆเลยมันอาจจะจบที่บาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้เลยอ่ะคือและที่ช็อกเลยนะคือไอเอกับยูมิอ่ะที่บอกเป็นคนไม่มี sixth sense อ่ะแต่เมื่อคืนยังได้เห็นอ่ะแปลว่ามี2อย่างก็คือพลังของไอไทซุเคะกับบิทาโร่เหมือนมันแผ่จนไปโดนพวกเพื่อนเขาอะให้มี sense ไปด้วยกับอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เนี่ยมันเฮี้ยนมากเฮี้ยนจนกระทั่งคนไม่มี sixth sense ก็รับรู้ได้อะจนขากลับของไทซุเคะกับเอเนาะหลังจากทำอะไรไม่ได้ก็ขับกลับกันมา2คนไอ้ไทซุเคะก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนอะมึงเห็นเป็นแค่เงาใช่ป่ะแบบเป็นฟุ้งๆขาวๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่กูเห็นชัดเลยนะเว้ยว่าผู้หญิงคนนั้นอะที่โบกมือให้เราเขาไม่ได้เชิญชวนเลยแต่เขาทำหน้าเครียดแค้นมากเลยเว้ยเหมือนมันว่ามึงเข้ามาตายด้วยกันสิอย่างนั้นอะจบใช่ใช่ใช่โดนผีทำให้เห็นภาพหลอนครับ